ค่ะ วันนี้คุณมิ้นก็จะมาสอนนะคะ ให้ออกเสียงนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เทพทั้ง 4 นะคะ เนื่องใน EP ที่แล้วนะคะ ที่คุณมิ้นได้บอกสอนเกี่ยวกับสัตว์และเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับสัตว์ทั้ง 4 แล้วก็สัตว์ที่เป็นส่วนรวมนะคะ คือมังกรทองนะคะ ทั้งหมดมี 5 ชนิด คราวนี้จตุรทิศนะคะ ทั้งหมดสัตว์ที่เป็นสัตว์เทพนะคะ ก็จะออกเสียงว่า
四零。
ซื่อหลิงนะคะ ซื่อ
四
หลิงนะคะ
零
40。
四零。
ซื่อหลิงนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณนะคะแอปพลิเคชัน Pico นะคะ ที่ทำให้มิ้นนะคะ ได้แชร์นะคะ แชร์สิ่งดีๆนะคะเนี่ยมิ้นก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้นานแล้วนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะคำว่าซื่อหลิงที่แปลว่าสี่เทพนะคะ สัตว์สี่เทพนะคะ คือมีอะไรบ้างเอ่ยหลิงค่ะ หลิงนี่เป็นตัวย่อนะคะ ซื่อหลิงค่ะ
40。
นะคะ ซื่อหลิงนะคะ คือจะแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มิ้นก็อยากจะแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะคะ For Divinity นะคะ ก็คือจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนกฟีนิกซ์เห็นไหมคะ แล้วก็ Turtle ก็คือเต่านะคะ เต่า แล้วก็จะมีหลงที่แปลว่ามังกรนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ อินหลินนะคะ ยูนิคอร์นนะคะ ก็เป็นสัตว์ที่วิเศษเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซื่อเสี่ยงนะคะ ซื่อเสี่ยง คือนี้นะคะ เป็นสัตว์วิเศษนะคะ ในตำนาน
四零。
ก็ใครบอกว่ายูนิคอร์นไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย จริงๆยูนิคอร์นก็อยู่ในกลุ่มสัตว์วิเศษนะคะ สัตว์ที่เป็นสัตว์เทพด้วยนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ มิ้นก็จะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับนี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ชนิดแรกเลยนะคะ ที่เป็นมังกรเขียว ที่มิ้นได้พูดไปในข้างต้นแล้วนะคะ ว่ามังกรเขียวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมีสัตว์นะคะ สัตว์ทั้งหมดนะคะ กี่ชนิดคะ สัตว์เทวะจตุรทิศนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อนะคะ ก็คือมังกรเขียวอะค่ะ ที่แรกเลยค่ะ คือชิงค่ะ ชิง แปลว่าแสงสว่างนะคะ กดไปค่ะ ชิงหลง นะคะ ชิงหลง หลงแปลว่ามังกรอ่ะคลิกดันค่ะ เปิดออกมาโอ้มีชิงหลงให้เลือก แล้วก็จิ้มไปนะคะ และออกเสียงค่ะ
青龙，
青龙，
ชิง
青龙。
หลง ชิง
青龙。
หลงนะคะเห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ แปลให้ฟังเลยนะคะอยู่ทางทิศตะวันนะคะ ตรงฟางทิศตะวันออกนะคะ ตรงฟางแปลว่าทิศตะวันออกนะคะ เนี่ยเขาจะอธิบายภาษาอังกฤษเลยนะคะ เป็นดราก้อนประจำทิศตะวันออกนะคะ ก็คือมังกรตามอยู่ในตำนานนะคะ ท่านชิงหลง
青龙。
คลิกไปที่อันนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการเขียนของตัวอักษรจีนนะคะ ชิง ชิง แล้วก็หลง ชิงหลงนะคะ ชิงหลงนะคะ
青龙。
เห็นอันนี้คือเป็นตัวย่อค่ะว่าหลงนะคะ ที่แปลว่ามังกร ชิงหลงนะคะนะก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ Dragons as the symbols of the emperor อะไรประมาณนี้ green grass or young crops นะคะ ก็คือ young people ประมาณนี้ค่ะ ชิงหลงนะคะ ก็คือดราก้อนนะคะ ที่เป็นมังกรเขียวค่ะ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม บางคนก็เรียกว่ามังกรฟ้า เพราะว่าตัวของท่านมังกรนั้นนะคะ ตัวจะเป็นสีเหมือนน้ำทะเลอะค่ะนะคะ ก็จะออกอมฟ้าแล้วก็ฟ้าแล้วก็เขียวนะคะอ่ะโอเคค่ะต่อไปค่ะจะเป็นสัตว์อะไรเอ่ยนะคะชนิดที่2ค่ะ ท่านหงแดง ท่านหงแดงนะคะจะรู้จักกันในนามที่เรียกว่านี่ค่ะ มิ้นเขียนให้ดูนะคะ แต่ก็คือว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะจูเช่นะคะจูเช่
朱雀，
朱雀。
朱雀。
The Color Bird นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เขาก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จูเหนียวนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจูเหนียวก็ได้นะคะนะก็หงเรียกว่าหงหมาไล่เรียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จูเช่เนี่ยเห็นไหม
朱雀。
นะคะ นี่มีอักษรจีนเขียนยังไงเอ่ยจูจูเช่เช่ช่วยช่วยช่วยอันนี้จูนะคะ จูเขียนจูนะคะปินก็แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้ได้ที่ในมือถือเลยนะคะ ดีมากค่ะ อาจจะเสียตังค์แค่ 70 กว่าบาท 79 บาทนะคะ อันนี้คือแนะนำตามประสบการณ์จริงๆเลยนะคะ ของมิ้นก็คือชอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยมีภาษาอังกฤษให้เราฝึกด้วยนะคะ เห็นไหม นะคะ ก็นี่นะคะ จูเนี่ยนอกจากคำว่าจูแล้วนะคะ เนี่ยเป็นจูแบบเต็ม แต่เนี้ยตัวย่ออะไรอย่างนี้นะคะ ตัวย่อจู
猪
นะคะ ก็จะมีหลายจูเลยเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้จักอะไรมากขึ้นนะคะอ่ะจูหงอย่างนี้นะคะ ก็มีนะคะสแคเลตอย่างเงี้ยค่ะ จูซีได้ไหมจูซาได้ไหมจูเช่เมื่อกี้เรากดจูเช่
朱雀
หงแดงค่ะ ท่านหงแดงนะคะ ซึ่งเป็นตำนานนะคะ ประจำอยู่ในฤดูร้อนเนาะจำได้ไหมคะ EP ที่แล้วนะคะ อยู่ทิศใต้นะคะ ประจำอยู่ทิศใต้ค่ะ
朱雀
ก็คือประมาณเป็นท่านเป็นนกที่วิเศษนะคะ นกวิเศษ อ่ะ ถัดไปค่ะ ท่านถัดไปค่ะ คือเป็นท่านเต่าดำ <laughs> เต่าดำนะคะ อ่ะ ท่านเต่าดำนะคะ ก็จะเขียนประมาณนี้ค่ะ อักษรนะคะ ที่ประจำของท่านนะคะ เดี๋ยวเขียนใหม่นะคะ ประมาณนี้ คืออันนี้มิ้นใช้นิ้วขีดนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่สะดวกนะ มีปากกาก็สามารถใช้ปากกาได้นะคะ นะ แต่มิ้นใช้มือแหละค่ะ ธรรมดา ธรรมดาอะไร แต่ที่มันเป็นธรรมดาเลยนะคะ
玄
ไม่อยากจะเสียตังค์นะคะเฉียน
武
玄武
อู่เฉียนเฉียนเฉียน
玄武
เฉียนอู่นะคะเฉียนอู่
玄武
เสวียนเสวียนซีบวกอูเหวียนนะคะอูอันอูอันเวียนนะคะเสวียนเสวียนอู่เสวียนอู่
玄武
นะคะ ท่านเป็นเต่าวิเศษนะคะ เต่า epithet of the Tolos อะไรนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ฝึกภาษาอังกฤษได้โดยตัวนะคะ เนี่ยนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีการเขียนค่ะ ท่านเสวียนอู่นะคะ เต่าดำนะเสวียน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 เวียนเวียนนะคะเสวียนเวียนสระเอียนนะคะสระเอียนเสวียนอู่ค่ะอ่ะเวลาเห็นการเขียนยังไงคะวิธีการเขียนนะคะวิธีการเขียน นี่ก็คือถ้าเป็นลูกศิษย์มินนะมินจะแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ แต่ก็อยู่ที่คนนะคะว่าจะชอบไม่ชอบนี่นะคะ ก็จะมีนะมีคลิกได้เลยนะคะนะอันนี้แปลความหมายให้ฟังเฉียนอู่
玄武
ท่านเต่าดำนะคะ ประจำอยู่ทางทิศเหนือนะคะเป็นตัวแทนฤดูหนาวจำได้ไหมคะนะคะธาตุน้ำนะคะ ท่านเต่าดำซึ่งท่านเนี่ยก็อยู่คู่กับท่านเสือนะคะ ที่แปลว่างูอ่ะใครไม่รู้ว่าเสือเขียนยังไงนะคะ เดี๋ยวมินเขียนให้ดูนะ เสือนะคะ นี่คือแปลว่าอะไรเอ่ย เสือนะคะ snake ค่ะ แปลว่างู
蛇
นะคะ ก็ท่านผู้ใดนะคะ ไม่ทราบว่าท่านเต่าดำนะคะ อยู่คู่กับงูนะคะ
蛇
เสือ เสือค่ะ เสือ เขียนยังไงคะ สัญลักษณ์นี้ค่ะ เกี่ยวกับสัตว์ที่เลื้อยคลานได้นะคะ เสือก็คืองูนั่นเองนะคะ และใน EP ที่แล้วค่ะ มิ้นได้พูดถึงมังกรทองนะคะ ซึ่งท่านมังกรทองนั้นนะคะ ก็มีตัวสีทองใช่ไหมคะ ซึ่งคำศัพท์นะคะ ก็คือคำว่า จริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่อยากจะให้แบบว่าทุกคนนั้นจำว่าเป็นจินนะคะ แต่จำเป็นจะต้องสอนคำว่าสีทองด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ จินแปลว่าทองนะคะ
金
จิน
金
金
金
จินแปลว่าทองนะคะ ใครเห็นตามร้านทองต่างๆนะคะ พวกตามทองเยาวราชหรือว่าในห้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทั่วไปนะคะ จะเห็นคำว่าทองอยู่นะคะ จินค่ะ จิน G in จินนะคะ ก็แปลได้ตรงตัวเลยนะคะ นี่มินก็นำมาฝากนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยมินก็คิดว่ามันดีมากนะคะ มันแปลภาษาอังกฤษให้เราสามารถได้รู้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ นะคะอ่ะถัดไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไปต่อนะคะ ในเรื่องของ คำว่ามังกรทองนะคะ ที่เป็นท่านมังกรทองเนี่ย ท่านจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้คือมงกุฎพระราชาในความคิดของมิ้น อันนี้คือลำตัวของพระราชา และนี่คือขาของพระราชา ซึ่งสีเหลืองนั้นเป็นสีประจำอะไรคะ ประจำกษัตริย์ค่ะ ประจำกษัตริย์นะคะ ก็เลยกลายเป็น คนเขาเห็นเป็นสีเหลืองๆทองๆออกเหลืองทองอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลย
黄龙
ได้ยินเสียงว่าห่วงหลงไหมคะ
黄龙
หวงหลง อันนี้ซ้ายมือจะเป็นตัวเต็มนะ เห็นไหมนะคะ หลงแปลว่าอะไร ดราก้อน หวงแปลว่าอะไรนะคะ yellow นะคะ คือสามารถออกเสียงได้
黄
หวง
黄
黄
นะคะ หวงเซอร์ แล้วก็อะไรคะ
龙
หลง
龙
หลงนะคะ อันนี้เป็นตัวเต็มนะคะ เนี่ยเป็นตัวเต็มนะ แต่ตัวเต็มส่วนใหญ่จะอยู่ในฮ่องกง ไต้หวัน เขาจะใช้ตัวเต็มกันนะคะ ซึ่งอันนี้เราแค่ ตัวย่อค่ะ คำว่าหวงค่ะ เขียนยังไงเอ่ยดูนะคะ หวง ย่อมาจากหวงเซอร์ที่แปลว่าสีเหลืองนะคะ สั้นๆค่ะ หรือจะเป็นแซ่ของคนจีนก็ได้นะคะ ที่เป็นแซ่ ถ้าแต่ภาษาแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าแซ่อึ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนกลางก็คือ แซ่หวงนั่นเองนะคะ หวงค่ะ มังกรเหลืองนะคะ หรือที่รู้จักกันในนามมังกรทองนะคะ ที่มิ้นร้องเพลงฟังมังกรมังกรมังกรทองนะคะ หลงค่ะ แปลว่ามังกรนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้นะคะใน EP นี้มิ้นอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะ นี่ก็คือวิธีการเขียนนะคะ แล้วก็อัดหน้าจอมาให้ดูเลยนะคะ หวงหลงค่ะ
黄龙
ท่านเป็นผู้ตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนที่อยู่จุดศูนย์กลางของทิศทั้งหมด 4 ทิศนะคะ ทั้งหมดสัตว์จตุรทิศนะคะ เทพทั้งหมดนะคะ สัตว์เทพทั้งหมดจะมารวมตัวอยู่กับจุดเดียวนะคะ ก็คือรวมพลังกันนะคะ ก็คือท่านมังกรทองจะดูแลเป็นจุดศูนย์กลางของสวรรค์และจักรวาลทั้งหมดค่ะ และท่านก็จะคอยตรวจการอยู่ทั่วทุกจักรวาลนะคะ ก็คือห่วงหลงนั่นเองนะคะ ตามความเชื่อตามตำนานนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เสี่ยเสียแปลว่าขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวมิ้นเขียนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mint Suklert กันด้วยนะคะเสี่ยเสียนะคะ แปลว่าขอบคุณ
谢谢
谢谢
จริงๆออกเสียงเสี่ยเสียนะคะเสี่ยเสีย
谢谢
เสี่ย
谢谢你的好意。
谢谢你的好意แปลว่า thank you for your kindness ขอบคุณที่คุณใจดีกับฉันนะ
请替我谢谢他。
ขอให้ฉันได้ขอบคุณเขาเถอะนะคะ
谢谢。
เรามาดูคำว่าเสี่ยเสียเขียนยังไงนะคะไหนๆมินก็สอนแล้วนะคะ อันนี้มินก็อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะคะ Pico ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใด อันนี้เป็นตัวเต็มนะคะ แต่เราไม่ต้องเขียน อันนี้ตัวย่อค่ะนะคะตัวย่อจีนแผ่นดินใหญ่ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนแล้วก็ประเทศสิงคโปร์นะคะ เขาจะใช้ตัวย่อกันนะคะ ก็คือตัวภาษาจีนกลางแต่เป็นอักษรย่อนะคะถ้าเป็นจีนฮ่องกงหรือมาเก๊าอะไรประมาณนั้นเขาจะใช้ตัวเต็มแบบนี้นะคะ โอเคไหมเนี่ยนะคะเขาแปลให้ด้วยนะคะเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือชอบมากเลยนะคะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนอกจากนี้นะคะเราจะสามารถเรียนรู้
您再吃一点吧，不了，谢谢。您再吃一点吧，不了，谢谢。
แปลว่าอะไรคะ您再吃一点吧ก็คือแบบว่าคุณกินอีกสักหน่อยไหมอีกสักนิดหนึ่งเถอะนะคะ How about having some more จะกินอะไรอีกหน่อยไหมอย่างอื่นเอาบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ不了不了ก็คือ no more นะคะ no more แล้วก็เสียเสียขอบคุณนะโอเค ก็คือคำตอบว่าเอาไม่เอาแล้ว不了ไม่เอาแล้วนะคะเสียเสียขอบคุณนะคะไม่ไหวแล้วประมาณนี้แค่กินมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะอ่ะอย่างประโยค
谢谢你的帮助。
谢谢你的帮助。谢谢你的帮助。
แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือฉันนะคะ Thank you for your help นะคะ หรือว่า assistance assistance แปลว่าการช่วยเหลือนั่นเองนะคะ assistance นะคะ คือการช่วยเหลือ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่คนจีนเขาสอนเนี่ย ในแอปเนี่ยมันจะดี
谢谢你，我不会抽烟。
ก็คือว่าอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ฉันไม่สูบบุหรี่นะคะ我不会抽烟抽烟นั่นแปลว่าบุหรี่
谢谢你，我不会抽烟。
นะคะ เขาจะสอนประโยคอื่นด้วยนะคะ นะ
谢谢，不客气。
เวลาใครขอบคุณเราก็ต้องบอกว่าปูอะไรคะ
谢谢，不客气。
นะคะ不客气ก็ไม่เป็นไร
谢谢，不客气。
My pleasure นั่นเองนะคะเนี่ยมีประโยคมากมายให้เรียนรู้
谢谢，我实在吃不下了。谢谢，我实在吃不下了。谢谢，我实在吃不下了。
ทำไมเราซื้อมิ้นกดยาวจะทำไมมิ้นกดยาวนะคะ คือเราอยากจะให้ฟังนะคะ เรารู้สึกว่านะคะ ขอบคุณนะแต่ว่าฉันนะไม่สามารถที่จะกินได้มากไปกว่านี้อีกแล้วล่ะเธอนะคะ ขอบคุณนะนะคะ หรือว่าอะไรคะ ฉันพอแล้ว ฉันอิ่มแล้ว กินไม่ไหวแล้วนะคะ นะ กินต่อไปไม่ไหวแล้ว ซื้อมากินอีกทำไม ไม่ต้องเอาแล้ว ฉันหยุดแล้วนะคะ ประมาณนี้ ในประโยคนี้ก็น่าสนใจเนี่ย เห็นไหม谢谢您的好意นะคะ
谢谢您的好意。
หรือว่าจะเป็นอะไรคะ谢谢好好好好好好谢谢他นะคะ ฉันรู้สึกว่าขอบคุณเขาจริงๆเลยนะ ขอบคุณมากเลยจริงๆ เนี่ย อันเนี้ยมีความหมายหมดเลยนะคะ
谢谢您的美意。
美意กับ好
谢谢您的好意。
คือแปลว่า kindness เหมือนกันนะคะ คนมีน้ำใจก็อย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะที่คุณมีน้ำใจกับฉันนะคะ
谢谢您呢。
อันนี้คือคนจีน
谢谢您呢。谢谢您呢。
谢谢你呢谢谢你呢谢谢你呢谢谢您แปลว่าคุณนะคะ您แปลว่าคุณนะก็คือเป็นคำแบบนะนะอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะคะ เรียนรู้ได้นะคะ จากในนี้เลยนะแอปเดียวนะคะ มินก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ เอ๊ะ อาจจะไม่สัปดาห์หน้าสินะคะ อาจจะติดตามมินได้นะคะ ภายในเร็วๆนี้นะคะ ก็ถ้าว่างมินก็จะอัดคลิปมาให้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นความสุขของ Mint Suklert นั่นเองนะคะ ใจเจียนแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบกับ Mint Suklert ได้เลยค่ะ ใจเจียนนะคะ ลาก่อนตึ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 นวันนี้ไม่มีเพลงนะคะ แต่ขอมอบดวงใจให้เธอนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย <laughs>